คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเราทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อบางสิ่งบางอย่างจนหมดพลัง แต่พอได้มันมา เรากลับไม่รู้สึกดีใจอย่างที่คิดไว้ คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าที่เราวิ่งตามอยู่นั้น เราต้องการมันจริง ๆ หรือแค่อยากให้ใครบางคนหันมายอมรับเรา หลายครั้งในชีวิต เราทำบางอย่างโดยไม่รู้ว่าทำไปทำไม เรากลัวการถูกปฏิเสธ กลัวว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จ คนอื่นจะมองว่าเราไม่ดีพอ เราจึงยอมวิ่งตามทุกอย่าง แม้ในใจจะเหนื่อยจนแทบล้มทั้งยืน มีคนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในสนามแข่ง แต่แทนที่จะแข่งกับตัวเอง พวกเขากลับแข่งกับค่านิยมของสังคม แข่งกับความคาดหวังของพ่อแม่ แข่งกับภาพในหัวของคนอื่น ว่าความสำเร็จต้องหน้าตาแบบนั้นแบบนี้ เราลืมถามใจตัวเองว่าเราชอบหรือเปล่า เราสบายใจกับเส้นทางนี้ไหม เรารู้สึกมีชีวิตชีวาจริงหรือไม่ ลองนึกถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามเรียนเก่ง ทำกิจกรรมเยอะๆ เพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ เธอเลือกคณะที่คนในครอบครัวอยากให้เรียน แม้ในใจอยากเรียนวาดรูป เธอทำงานหนักเพื่อไต่ขึ้นไปในสายงานที่มั่นคง แต่ลึกๆแล้ว เธอกลับรู้สึกอ้างว้างและหลงทาง เพราะสิ่งที่ได้มาไม่ใช่สิ่งที่เธอรัก หรือชายคนหนึ่งที่ใช้เงินซื้อของแบรนด์เนม เพราะอยากให้คนยอมรับว่าเขามีฐานะ ทั้งที่จริงๆแล้ว การใช้จ่ายแบบนั้นทำให้เขาเป็นหนี้และเครียดเรื่อยๆ เขาไม่ได้ซื้อเพราะต้องการ เขาซื้อเพราะกลัวการไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวการถูกมองว่าไม่มีคุณค่า สิ่งเหล่านี้กำลังสะท้อนให้เราเห็นว่า หลายครั้งเราวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่เพราะความต้องการจากใจ แต่เป็นเพราะแรงกดดันจากสังคม หรือความกลัวในใจเรา หากเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ เราจะหลงทางเรื่อยๆ และยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหนื่อย โดยไม่รู้จุดหมาย ถึงเวลาที่เราต้องหยุดตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพราะรัก หรือทำไปเพื่อให้ใครยอมรับ เมื่อเรากล้าตอบคำถามนี้อย่างตรงไปตรงมา เราจะเริ่มรู้ว่าอะไรที่ควรหยุด อะไรที่ควรไปต่อ เราอาจต้องยอมรับความจริงบางอย่าง เช่น เส้นทางที่เราเดินอยู่นี้อาจไม่ใช่ของเราจริงๆ แต่การยอมรับนี้จะทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ บนเส้นทางที่ใจเรียกร้อง ความสุขที่แท้จริง คือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นวาดไว้ให้ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องถูกใจใครทุกคน แค่เป็นตัวเราอย่างเต็มที่ และมีความสุขกับสิ่งที่เลือกก็เพียงพอแล้ว บางทีการหยุดวิ่งไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว แต่มันคือการกล้าหยุดเพื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพื่อกลับมาหาตัวตน เพื่อถามว่าเราต้องการจริงๆไหม เราพร้อมจะเดินทางสายนี้ด้วยความสุข หรือแค่เดินไปเพราะกลัวคนอื่นผิดหวัง บทสรุปของเรื่องนี้คือ เราต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเอง เพราะชีวิตคือของเราไม่ใช่ของใคร การที่เราเลือกทางเดินเอง ถึงแม้จะไม่ได้ดีที่สุดในสายตาคนอื่น แต่มันจะเป็นทางที่เรายิ้มได้จากข้างใน และนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริง